สวัสดีครับ วันนี้พบกับ ลุงมิกกับพืชผัก นะครับ วันนี้เราจะพามาดูจอมปลวกเทียมนะครับ จอมปลวกเทียมหรือจอมปลวกปลอมนะครับ ว่าปลวก เข้ามาอยู่มากหรือยังนะครับ ในในจอมปลวกนี้นะครับ มีรังของปลวกเยอะไหมจำนวนเยอะไหมนะครับ เราจะให้ พวกเราได้ดูนะครับจอมปลวกนะครับ ครับเอาสแลมดู ครับเข้ามาดูใกล้ๆเลยครับ นะครับ เริ่มมาปลวกเริ่มมาทำรังแล้วนะครับ ปลวกเริ่มมาทำรังแล้ว อ๋อนี่ครับ เต็มเลยเห็นไหม อ่าปลวกเข้ามาอยู่เต็มเลยนะครับเพราะที่ผมใส่ถุงมือนี่ อ่า กลัวไอ้ ปลวกทหารนะครับปลวกทหารจะกัดเอานะครับ อ่าใครเข้า อ่าปลวกได้มาทำรังอยู่เต็มเลยนะครับ อ๋อนี่ทำรังนะครับนี่นี่ อ๋อนี่ครับปลวกได้มากินแล้วนะครับปลวกได้มากินนะครับซึ่งได้ทำเมื่อประมาณสิบห้าวันก่อนนะครับสิบห้าวันก่อนหลังจาก ราดเชื้อเห็ดโคนไปแล้วนะครับราดเชื้อเห็ดโคนไปแล้วนะครับ ปลวกมาอยู่เต็มนะครับ เราจะรักษาความชุ่มชื้นไว้นะครับช่วงนี้ฝนไม่ตก ฝนไม่ตก เราจะรักษาความชุ่มชื้นไว้โดยการรดน้ำนะครับ ลดการรดน้ำน้ำจะไม่ใช้น้ำประปานะครับที่มีส่วนผสมของคลอรีนนะครับ แต่เราจะ ราดด้วยน้ำฝนหรือน้ำบาดาลนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำคลอรีนเราต้องแช่ไว้ประมาณสองคืนให้คลอรีนสลายตัว นะครับ ราดไปให้ชุ่มชื้นนะครับ แต่ถ้าเรามีเศษหญ้าเศษดินนะครับ แล้วก็ใส่เพิ่มได้นะครับเศษใบมงใบไม้นะครับที่เรากวาดนะครับเป็นการ กำจัดขยะนะครับโดยไม่ต้องเผา โดยไม่ต้องเผา ลดมลพิษด้วยนะครับลดมลพิษ สิ่งแวดล้อมดีขึ้นนะครับแล้วก็เราจะได้กินเห็ดโคนด้วย ครับ เดี๋ยวผมจะลดอีกประมาณอีกสามบัวนะครับ แต่ตอนนี้ ผมขออนุญาตพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ติดตามชมคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ